ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับก่อนจะไปดูเรื่องของการประชุมครม.พาไปดูโผทหารกันสักนิดหนึ่งสรุปว่าก็ตามคาดนะครับไม่ได้มีอะไรพลิกโผแต่อย่างใดนะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐมนตรีกลาโหมประชุมคณะกรรมการปรับย้ายทหารชั้นนายพลนะครับก็ใช้เวลาพูดคุยกันอยู่แค่ประมาณ30นาทีเท่านั้นหลังจากนั้นเนี่ยผบ.เหล่าทัพก็ออกมาจับกลุ่มคุยกันประมาณ5นาทีก่อนจะแยกย้ายกลับไปนะบัญชีรายชื่อทั้งหมดจะถูกส่งให้กับทางเจ้ากรมเสมียนตราตรวจสอบความถูกต้องนะครับก่อนจะนำส่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีลงนามแล้วก็คาดว่าน่าจะนำชื่อขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมภายในสัปดาห์นี้นะครับในส่วนของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับก็พลเอกสนิทชนกสังขจันทร์รองปลัดกลาโหมขยับขึ้นเป็นปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับทั้งส่วนกองบัญชาการกองทัพไทยครับพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีหัวหน้าคณะฝ่ายเสนาธิการประจำผู้บัญชาการขยับไปเป็นรองผบ.ฐานสูงสุดนะครับทางด้านของกองทัพบกเนี่ยพลเอกณรงค์พันธ์ยังคงดำรงตำแหน่งผบ.ทบ.ไปจนเกษียณปี 66 แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีกระแสข่าวเปลี่ยนตัวหรือไม่อย่างใดก็ตามแต่สรุปไม่มีนะ เช่นกันกองทัพอากาศนะครับพลอากาศเอกธนศักดิ์เมตนันท์เตรียมทหาร 22 จากรองผบ.ทอ.ขยับขึ้นเป็นผบ.ทอ.แล้วก็กองทัพเรือครับเตรียมทหาร 22 เหมือนกันพลเรือเอกเชิงชายเชิงชมแพทย์จากผู้ช่วยผบ.ทร.ขยับขึ้นเป็นผบ.ทร.ครับ
คือถ้าการเมืองไม่ได้ขัดแย้งใดๆหมายถึงว่ากับฝั่งทหารนะ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องโผแต่งตั้ง
ครับ ใช่แล้วเขามีกฎหมายดูแลเป็นการเฉพาะมีสภากลาโหมพิจารณาอยู่แล้ว
ใช่ ก็มันตั้งแต่การเมืองเข้ามายุ่งไงคุณโก้ถูกไหมอ่ะ ไปดูอีกเรื่องนึงค่ะเมื่อวานประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะผู้สื่อข่าวรายงานมาค่ะบิ๊กป้อมเนี่ยคือแบบพอใจบันดาลแรงพอใจมันมาปุ๊บแรงมาประชุมกันไม่หยุดเลยค่ะก็เมื่อวานนี้พร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะครม.นะผู้สื่อข่าวรายงานค่ะจับตาดูพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกในฐานะรักษาราชการแทนนายกเนี่ยทำหน้าที่ประธานการประชุมครั้งแรกนะคะก็ดูเลยบิ๊กป้อมเนี่ยก็เดินคล่องแคล่วตลอดเวลานะไม่ต้องให้ใครมาประคองตัวเลยเปิดโอกาสให้ครม.ได้ซักถามข้อสงสัยกันอย่างเต็มที่นะคะว่ากันว่าตอนที่ประชุมอันนี้ในครม.นะถามด้วยว่าใครมีอะไรจะซักถามไหมหรือไม่ในแต่ละวาระค่ะซึ่งทางด้านของเลขาคณะรัฐมนตรีคุณณัฐจารีอนันตศิลป์ก็แจ้งก่อนเริ่มประชุมว่าใครเข้าใครลาบ้างและแจ้งว่าพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยประชุมผ่าน video conference ค่ะขณะที่เริ่มการประชุมเนี่ยก็มีการขึ้นภาพพลเอกประยุทธ์นั่งประชุมผ่านระบบ video conference ให้ครม.ได้เห็นช่วงแรกนายกเนี่ยไม่ได้พูดอะไรนะก็นั่งฟังแล้วก็นั่งจดเพียงอย่างเดียวนะคะแต่บิ๊กป้อมเนี่ย ก็คือไม่ได้นั่งในตำแหน่งเก้าอี้ของนายกรัฐมนตรีหัวโต๊ะแต่ว่านั่งเยื้องๆกันไปถัดๆไปอะค่ะในเก้าอี้ของรองนายกนะคะซึ่งช่วงหนึ่งเนี่ยคุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขสอบถามนายวิษณุค่ะถึงคำสั่งสำนักนายกการมอบหมายให้รองนายกรักษาราชการแทนนายกแล้วก็พูดถึงอำนาจที่พิจารณาเนี่ย คุณสาธิตถามว่าไอ้คำสั่งที่ออกมาเนี่ยมันเป็นคำสั่งใหม่หรือคำสั่งเก่าเพราะว่าคำสั่งเก่ารักษาราชการแทนนายกเนี่ยมันไปยุ่งกับเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณไม่ได้ไงคะโยกย้ายก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นคำสั่งเก่าที่ตอนนั้นทำเอาไว้เพราะว่ารู้ระยะไงว่านายกจะไปต่างประเทศจะไม่อยู่กี่วันกี่วันแต่ครั้งนี้เนี่ยยังไม่รู้ระยะเวลาว่าจะต้องปฏิบัติราชการแทนนานเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ย นายวิษณุก็เลยชี้แจงว่าเป็นการปรับปรุงและทำคำสั่งใหม่เพิ่มเติมในเรื่องการให้นายกเนี่ยทำหน้าที่รักษาราชการแทนนายกมีอำนาจในการเบิกจ่ายและแต่งตั้งโยกย้ายฝ่ายบุคคลได้เพราะคำสั่งฉบับเดิมไม่มีก็ได้รับการรับรองจากครม.ไปนะคะก็บรรยากาศก็สบายๆอะค่ะไม่มีพักเบรกประชุมยาวเลยก็กินอาหารกันบนโต๊ะ ก็ไม่ได้เข้าไปนั่งกินในห้องอาหารเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานะคะ
ครับไปดูที่บิ๊กป้อมให้สัมภาษณ์กันสักนิดหนึ่งนะเมื่อวานนี้อารมณ์ดีนะครับนักข่าวถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยหรือไม่ลุงป้อมบอกไม่ต้องห่วงหรอกไม่เหนื่อยนักข่าวชวนคุยต่อเป็นเพราะสุขภาพใจดีกำลังใจดีใช่หรือไม่เจ้าตัวตอบเสียงดังบอกใช้ใจบันดาลแรง
ค่ะ
ไม่ใช่แรงบันดาลใจก่อนจะขึ้นรถไปก็ยิ้มเหมือนกับจะบอกเคล็ดลับที่มากระฉับกระเฉงเนี่ยนะครับ
คือ3รอบให้สัมภาษณ์อยู่3รอบอ่ะ
ครับมีคำถามน่าสนใจหลายเรื่องนะเช่นกระแสข่าวการเมืองวุ่นวายในขณะนี้เจ้าตัวย้ำว่าไม่มีอะไรถามว่าจะมีการปรับครม.หรือไม่พลเอกประวิตรยืนยันไม่มีการปรับนะครับถามถึงกระแสกรณีประชาธิปัตย์ขู่ถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาลเนื่องจากสสใต้พลังประชารัฐเสนอให้ปรับครม.ริบโควต้ากระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์คืนเนี่ยพลเอกประวิตรย้อนกลับไปถามสสใต้ดูเพราะผมไม่ได้พูดถามย้ำอีกรอบจะปรับครม.ไหมพลเอกประวิตรย้ำว่าจะปรับทำไมยังทำงานได้อยู่นะแล้วก็เมื่อวานนี้ตอนเดินกลับไปที่รถเนี่ยก็มีคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงานคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแล้วก็คุณอธิรัฐรัตนเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยคมนาคมเป็นคนเดินไปส่งที่รถด้วยครับ
ค่ะ คุณเห็นกลุ่มหนึ่งที่เขาอ้างว่าเขาเป็นแรงงานจะไปทวงเงินคุณสุชาติป่ะที่นั่งรถกระบะกันไปอ่ะ
ไม่เห็น
10 กว่าคันอ่ะไปไม่ถึงไปโดนตีซะก่อนอ่ะ
ครับอ๋อใช่ใช่ใช่
มีคนไปถามคุณสุชาติคุณสุชาติบอกว่าถ้ามาอย่างมิตรไมตรีก็ไม่มีปัญหาอะไร
ที่มีมอเตอร์ไซค์ขี่ตามแล้วไปไล่ตีม็อบกลุ่มนั้นนะอ๋อ
ใช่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 คือเป็นกลุ่มที่ไม่ปกติเขาใช้คำนี้นะคะอย่างไรก็ตามเมื่อวานนี้ค่ะคุณอนุชาบุรพชัยศรีนะคะปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยแถลงมติครม.ค่ะอันเนื่องมาจากคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญที่ให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยยุติการปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่
ครับครับ
24 สิงหาคมจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยคณะรัฐมนตรีก็เลยมีมติเห็นชอบคำสั่งเรื่องของสำนักนายกนะคะมอบหมายให้รองนายกรักษาราชการแทนมอบอำนาจและอำนาจให้รองนายกที่ปฏิบัติราชการแทนนายกแล้วก็รวมถึงในการที่ปฏิบัติราชการแทนนายกรัฐมนตรีในกรณีที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกไม่อยู่หรือไม่อาจปฏิบัติราชการได้นะคะเขาก็ไล่เรียงกันมานะกรณีของรองนายกใครลำดับที่เท่าไหร่อะไรไงบ้างพลเอกประวิตรเนี่ยมีอำนาจเช่นเดียวกับนายกค่ะมีอำนาจในการเป็นประธานคณะกรรมการในคณะกรรมการหรือองค์กรใดหากรองนายกลำดับถัดไปเป็นผู้รักษาราชการแทน เกี่ยวเนื่องกับงานบุคคลและการอนุมัติเงินงบประมาณอยู่ในอำนาจของนายกต้องได้รับความเห็นชอบจากพลเอกประวิตรก็คือพูดง่ายๆอำนาจเหมือนนายกรัฐมนตรีเลย <coughs> ซึ่งเป็นการมอบอำนาจแล้วก็มอบหมายให้รองนายกปฏิบัติราชการแทนนะคะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยมันมีส่วนเรื่องของการอนุมัติทั้งเงินแล้วก็การอนุมัติเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายได้ด้วยเพราะมันจะเกี่ยวเนื่องกับไอ้นี่ไงไอ้เรื่องของที่จะเอามาช่วยพี่น้องประชาชนนะเรื่องค่าไฟอ่ะ
ครับ อืมอืมอืม ครับ
คุณสุพัฒนพงษ์โทษที
ก็ ครับ
คุณสุพัฒนพงษ์บอกว่ายังทัน ยังสามารถที่จะให้ครม.นั้นมีมติ
อ่า ครับ
อนุมัติได้ทันอยู่
ก็เป็นการแก้ไขคำสั่งเดิมที่ออกเมื่อปี 63 ว่ารองนายกรักษาราชการแทนทำอะไรได้บ้างอันใหม่คืออำนาจเต็ม
ใช่ใช่ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือต้องให้ไปถามนายกก่อนนะนึกออกปะ
อ่า ใช่อ่ะปิดท้ายเมื่อวานมีข่าวว่าตอน3 โมงที่ทำการพรรคพลังประชารัฐมีการประชุมสสนะครับตอนแรกคุณไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยรองหัวหน้าพรรคจะทำหน้าที่ประธานก่อนระหว่างที่รอพลเอกประวิตรมา แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสรุปว่าไม่ได้ประชุมที่ทำการพรรคนะเพราะแจ้งเปลี่ยนสถานที่ให้ไปที่ป่ารอยต่อเพราะพลเอกประวิตรเนี่ยเสร็จครม.แล้วตามเข้ามาไม่ทันก็เลยให้ไปเจอกันที่ป่ารอยต่อเลยตอน5
ค่ะ
โมงเย็นสสของพลังประชารัฐก็แห่กันออกไปแล้วก็ไปเจอกันที่ป่ารอยต่อนะครับไม่แน่ใจยังไม่มีรายละเอียดว่าเมื่อวานตอนเย็นเขาคุยอะไรกันบ้างแต่ว่ากันว่าก็จะต้องมีการหารือเรื่องของการกดดันการปรับครม.นั่นแหละจากกลุ่มสสภาคใต้นะครับ
นี่ขนาดยังไม่เข้าสู่การเลือกตั้งอ่ะยังฟัดกันขนาดนี้ คุณรอนะเรื่องของกฎหมายเลือกตั้งประกาศชัดเจนเมื่อไหร่นะ
เต็มที่
เละ
เต็มที่
<laughs> หมดเวลาแล้วค่ะเราสองคนและทีมงานลาไปก่อนพรุ่งนี้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ